สีที่ย้อมกางเกงตัวนี้นะครับเป็นสีครามธรรมชาตินะครับจากโรงงานคุโรกิญี่ปุ่นเลยนะครับกางเกงตัวนี้นะครับก็มีน้ำหนัก 17 ออนซ์นะครับถ้า fade ออกมาก็จะเป็น vintage wash เลยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านวันนี้พบกับผมช่อง Num DM พากินพาเที่ยววันนี้ผมมีกางเกงยีนอีกหนึ่งแบรนด์มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รู้จักนั่นก็คือ Mistery Mined เนี่ยนะครับพี่ๆเพื่อนๆเจ้าของแบรนด์เนี่ยชื่นชอบและก็หลงไหลในผ้ายีนมาเป็นเวลายาวนาน10 กว่าปีเลยนะครับก็เลยอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองก็เลยก่อตั้งแบรนด์ Mistery Mined ขึ้นมานะครับก็ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2023 นะครับปีนี้ก็ 2025 ก็เป็นเวลา 2 ปีแล้วนะครับเรามาดูป้ายนะครับอันนี้เป็นป้ายหนังฟอกนะครับเป็นป้ายหนังวัว ปั๊มจมนะครับเขาบอกสวมใส่ไปนานๆเนี่ยสีก็จะเข้มขึ้นนะครับเรามาดูป้ายตรงนี้นี่นะครับก็จะเป็น รูปมังกรนะครับก็จะมีเขียนว่า Orange Dragon นะครับนี่ก็เป็นมังกรสีส้มนะครับ เรามาดูป้ายแถบนี้นะครับก็จะเป็นรูปดาวความหมายของดาวนี้ก็คือว่า คำอวยพรดีๆจากพระเจ้านะครับที่เข้ามาด้านในนี่ก็จะเป็นรูป M นะครับ M Mine นะครับด้านหลังนี่ก็จะมีสายปรับเป็นของ YKK ด้วยนะครับเพื่อให้กระชับขึ้นนะครับนี่ครับมีสายปรับให้ด้วยนะครับส่วนป้ายด้านในนี้ก็จะเขียนมา MM นะครับก็ เป็นคำย่อนะครับ Mistery Mined นะครับผมกางเกงตัวนี้นะครับก็มีน้ำหนัก 17 ออนซ์นะครับถ้า fade ออกมาก็จะเป็น vintage wash เลยนะครับสีที่ย้อมกางเกงตัวนี้นะครับเป็นสีครามธรรมชาตินะครับจากโรงงานคุโรกิญี่ปุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตรง กระดุมนี้จะมี 5 เม็ดนะครับส่วนด้านบนนี้จะเป็นกระดุมเม็ดใหญ่นะครับด้านล่างก็จะเป็นกระดุมเม็ดเล็กนะครับรูปทรงก็จะเป็นกระดุมแบบ โดนัทนะครับ รอบๆนี่รอบกระดุมก็จะเป็นช่อมะกอกนะครับสวยงามเลยนะครับนี่นะครับกระดุมของ Mistery Mined นี่นะครับมาดูตรงมุมกระเป๋านี่นะครับกระเป๋าด้านหน้าก็จะเย็บเฉียงอย่างนี้นะครับ จะเย็บจากตรงนี้นะครับใหญ่ไปหาเล็กก็ เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ครับจะเฉียงๆแบบนี้กับตรงที่ ใส่นาฬิกานะครับผมรีเวทที่ตอกมานี่นะครับก็จะ ไม่นูนนะครับ ด้านในนี่ก็จะเสมอไปเลยนะครับ ที่จุดสังเกตที่ผมชอบนะครับก็คือ ด้านในนี่ก็จะเป็นริมนะครับริมส้มแล้วก็จะมี ปิ้นออกมาสองข้าง แบบนี้ด้วยนะครับสังเกตดีๆนะครับนี่นะครับผมว่าสำหรับรุ่นนี้นะถ้าไม่มีริมปิ้นอย่างนี้ผมว่าของปลอมนะครับนี่ถ้าของแท้ต้องมี ริม ได้ปิ้นออกมาอย่างนี้นะครับนี่ สวยเลยนะครับ แล้วผมสังเกตเห็นนะครับตรงนี้ครับเขาเย็บได้เหมือนริมนะครับที่หูกางเกงนี้มี หูเดียวนะครับหูอื่นไม่มีนะครับอันนี้ใกล้ครับป้าย นะครับนี่ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับเรามาดูปลายขานะครับปลายขาก็จะเป็น ริมส้มนะครับนี่ แล้วก็เย็บที่ปลายขากางเกงนี้ก็จะเป็น ด้ายสีแดงนะครับสวยงามเลยนะครับนี่ ตรงป้ายหนังเหตุผลที่เป็นหน้ากากของแบรนด์จะมีความลึกลับสอดคล้องกับการทำเหมืองขุดเหมืองเมื่อสมัยนั้นต้องใช้หน้ากากช่วยในการหายใจนะครับพี่ๆเพื่อนๆเอวนี่ผมวัดได้18นิ้วครึ่งนะครับก็เท่ากับ37นะครับถ้าแช่น้ำแล้วก็ซักเนี่ยผมว่าหดไป ไม่เกิน2นิ้วก็จะเหลือประมาณสัก35นะครับจากเอวตรงนี้นะครับผมวัดไปถึงปลายขาเนี่ย ผมวัดได้46 นิ้วนะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวลองไป แช่แล้วก็ซักว่าจะหดไปเท่าไหร่นะครับผมเท่าที่สัมผัสผ้ายีนตัวนี้นะครับรู้สึกว่าผ้า นิ่มนะครับนิ่มแล้วก็สวยด้วยนะครับเขาบอกว่า สีแรกเนี่ยจะเป็น สีแบบนี้นะครับถ้าใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็ซักเนี่ยสีก็จะเข้มขึ้นนะครับทรงของกางเกงตัวนี้นะครับก็จะเป็นทรงกลางๆนะครับเอวก็จะสูงขึ้นมานิดนึงแต่ไม่สูงมากนะครับสวมใส่ก็จะสบายนะครับส่วน ด้านหัวเข่าด้านนี้ก็จะ ใส่แบบสบายนะครับจากตรงนี้ลงไปก็จะเรียว เล็กลงไปหน่อยนะครับผม กางเกงตัวนี้ดูแบบ เรียบง่ายนะครับ ธรรมดาแต่ผมดูแล้วก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับสำหรับแบรนด์ Mistery Mined นะครับผม ครับผมก็ได้ทำการแช่น้ำไป 2 ชั่วโมง แล้วก็ทำการซักแล้วก็ปั่นหมาดๆเอาไปตากนะครับ อันนี้สีก็เห็นได้ชัดเลยนะครับ สีก็จะเข้มขึ้นเลยนะครับนี่ สวยเลยนะครับกับเจ้า Mistery Mined นี่นะครับผมครับอันนี้ก็เป็น ยีนแบรนด์ที่ ลึกลับนะครับ ก็ เจ้าของแบรนด์เนี่ยก็ไม่เปิดเผยตัวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับกับเจ้า Mistery Mined นะครับ ก็ติดตามนะครับว่าเจ้า My Mistery นี่ จะเป็นยังไงนะครับ ใส่ไปแล้ว อีกสัก 4-5 เดือนข้างหน้านะครับ โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม